โอ โอละนอ ละแก้มไว้แก้มปลาแก้มน้องปลาปลาสู่เจ้าสนาปลาผัวเจ้าสนาหมอลำเคนกสิปาเมียมาเอานางซ้อนสองไหลบ่ไหลน้ำ โอ้ย นอ ลาเอ้ย สวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนายจังว่าฟังเอาถอนเข็มพรงอดสง่าฝ่าสว่างจัดจาเสลำสร้างลมบาลำแบกท่าลำทาบางแผนเด้อหมอแค้นเป่าผู้ลงเสียงโยนคือตาพ้นกับของกองวงหนงเมงให้มันถีกบาดเด้งทั้งง่ายผู้ลำยำยำเท่าแค้นเป่าจังหวะยำยำเท่าแค้นเป่าล้มห้วยแล้วจึงย่อแขนป่วยแกงไปเรื่องลางให้มันคือฝูงสร้างกินบักสร้างในเราถือกับหูผู้เฒ่าฟังแล้วมวนโดนอุปลาบมาสร้างตนพญาเวสสันดรสองงางอนสาลือถืออ่างเนาในปากคนห้องปะเซไซเมืองพองามเล่าละเอียดอ่างแนวสร้างคู่บุญแต่ก่อนพุ่นหรือซาป่าขวดตรงพระองค์ทรงยศขี่คอพายเกวจังหวะแนวน้ำสร้างงานินเผือกคองผู้ใดเห็นกาดยองแนวสร้างคู่เมืองยังเรื่องลางผู้ไทยลำน้อยนายพ่อบันอินตาผายแตงแปงลงยังฟังเอาถอนฟังก่อนลำทางถือกับแค้นลูกจังโอยโอโอละนอเงินมาคอแล้วเปลี่ยนไพศาลไพศาลยกยังดื่นที่ถ้วยหมอลำหวยแขนเรื่องคือละครดอกทามีบาดไว้บาดซาจังหวาสร้างยางตูมง่อยแล้วคมสร้างลมตกสนมคือผาญาขุนผมไปลมดึงหนองแขแซ่ลงไปตกสร้างคางเอวลักดันเท่าที่พันได้ห้องน้ำตาหาย่อยยาวไหลสร้างไหลสร้างสร้างยางตามบาบากาบามีตุ่มลงสนมที่เทียมให้มันเทียมกันเขาคืองัวเทียมคูให้มันทุดทูทุยตามข้างบ่วังนี่ลาสร้างเทียมแม่หรือองค์คงสิเห็นหมอเขนบาปิดซึ่งตาลหัดมาแม่เสียงกัดล่องเบิ่งไผเสลักซึ่งได้ไปหน้าบ่ถอยสีหน้านวลส่วนไว้สะก่อนเท่านั้นเลย